เพื่อนๆของดรปีเตอร์ชาแนลวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับที่พวกเราจะเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นก็เริ่มตั้งแต่10มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนครับรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้เปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศของญี่ปุ่น นะครับก็จะมีกฎระเบียบต่างมาเล่าให้พวกเราได้ทราบล่วงหน้าก่อนที่เราจะเดินทางไปเที่ยวกันครับก็คือมีรายละเอียดนะฮะก็คือว่าการในช่วงนี้รัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็มีนโยบายว่าให้เนักท่องเที่ยวจะเข้าไปเที่ยวญี่ปุ่นนั้นต้องเป็นเป็นกรุปทัวร์จะต้องมีมี leader, ลีเดอร์ไกด์นำพาเป็นกรุ๊ป ก็เขารัฐบาลก็ก็ยังไม่อนุญ,ญาตให้ไปแบบไปเป็นบินเดียวหรือส่วนตัวครับตอนี้ก็ไปเป็นกรุ๊ปทัวร์นะฮะมีก็จะมีหัวหน้าทัวร์ก็ไปโคเข้ากับบริษัททัวร์บริษัททัวร์ก็จะมีมีแผนการท่องเที่ยวให้ลูกทัวร์เนี่ยเลือกได้แล้วก็มันมีเรื่องของเกี่ยวกับโควิดนะฮะ าทางลูกทัวร์เนี่ยจะต้องซื้อประกันด้วยประกันสุขภาพนะครับเพื่อความสะดวกและปลอดภัยสำหรับเวลาเราเจ็บป่วยนะครับแล้วก็มมีในส่วนของอเวลาเรามันมีข้อปฏิบัติเช่นอย่างเข่งคัดที่จะต้องจะต้องใส่แมสตนะครับแล้วก็มีการฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อที่มือ นะฮะมันจะมีในเรื่องของการหลีกเลี่ยงความหนาแน่นใช่ไหมฮะความหนาแน่นก็จะมี3ระดับก็คือหนาแน่นระดับระดับต้นๆกลางแล้วก็หนาแน่นมากนะครับแต่นี้มันก็จะมีการลงทะเบียนล่วงหน้าถูกไหมครับอ่าล่อออวหน้าวิสในเว็บของวิสิตญี่ปุนเว็บนะครใช้ฟ้าจักรใช่ไหมครับ หากไม่ปไปตามอาจจะไม่ได้รับย่อนให้เข้าร่วมดัวอันนี้ก็จะเป็นเป็นข้อควรระวังครับอันนี้ก็ในส่วนของในเรื่องของอการใส่แมสที่ไม่ต้องใส่แมสเวลาเราเข้าไปเที่ยวในในญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีเคสตัวอย่างเช่นเราไปอาบน้ำใช่ไหมฮะเวลาอาบน้ำออนเซนในที่แจ้งก็ไม่ต้องใส่แมสราคิด กิจกรรมหรือว่าไปท่องเที่ยวนอกสถานอาคารเช่นแคนแคนูปีนเขาเก็บผลไม้อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องใส่แมสเดินเล่นในที่ที่ไม่อาอาดนะฮะก็อนุญาตยืดหยุหย่นให้ไม่ต้องใส่แมสครับแล้วก็ข้อครวรระวังกรณีร้านอาหารใช่ไหมฮะห้ามเสงห้ามพูดเสียงดงังอันนี้เป็นกฎมารยาทนะเนาะเข้าไปในที่ร้านแล้วก็มีมาตรการป้องกัน อาจจะมีการใส่แมสนะครับแล้วก็ตรวจอุณหภูมิล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ครับแล้วก็ในสถานที่ที่นอกจากร้านอาหารแล้วเนี่ยไม่ต้องใส่แมสก็มีพิพิพธภัณฑ์ไปเที่ยววัดต,ต่างๆในญี่ปุ่นครับแล้วก็ใส่แมสต์เรื่องการพูดคุยกันอันนี้เวลาห้ามเขาเรียกว่าห้าม น่าห้ามคุยกันแบบใกล้ชิดนะ <c oughs> กรณีที่ฉุกเฉินนะครับวเวลาเราเป็นลูกทัวร์ไปเนี่ยิดโควิดนะฮะก็ทางหัวหน้าทัวร์ก็จะเป็นผู้ดูแลให้นะครับติดต่อโรงพยาบาลอละไรพวกนี้ให้ให้ความสะดวกนะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็น,ปนกฎระเบียบทั่วๆไปครับก็ผมก็มาเล่าสู่กันฟังแต่ในอนาคตก็จจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแต่นี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยกฎระเบียบเนี่ยถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์หรือถามถามผมในคอมเมนต์ได้นะครับผมก็ยินดีที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้รับทราบครับ แล้วก็สำหรับคลิปของผมนั้นถ้าเพื่อนๆสมาชิกอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเข้ามาในคอมเมนต์ของผมด้วยก็จะขอบพระคุณมากครับก็สวัสดีมากสวัสดีครับอย่าลืมสับสับสับคล้าให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ